หลายคนที่พยายามลดน้ำตาลแต่ยังชอบดื่มน้ำอัดลมเนี่ยอาจหันไปดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาล 0% แทน เพราะคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาล 0% หรือ zero เนี่ยอาจไม่ดีต่อสุขภาพอย่างที่คิดครับ โดยมีงานวิจัยจากต่างประเทศที่ได้ทำการศึกษาและติดตามพฤติกรรมของคนมากกว่า 200,000 คน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเนี่ยพบว่าการดื่มน้ำอัดลมที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลมากเกินไปเนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้มากกว่าเดิมถึง 20% ซึ่งมีความเสี่ยงทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเกิดลิ่มเลือดไปอุดตันสมองได้ โดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว หรือมีกรรมพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเป็นพิเศษกว่าคนปกติหากดื่มเป็นประจำทุกวัน ในกรณีที่เราดื่มแทบทั้งวันเนี่ยก็พบว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเพิ่มขึ้นไปกว่าคนปกติเนี่ยอีกประมาณ 10% จากเดิม 20% แล้วเนี่ยคราวนี้เพิ่มอีก 10 ก็อาจจะเสี่ยงเพิ่มมากถึง 30% เช่นกัน คราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจที่มีปัญหาเท่านั้นครับ จากงานวิจัยเนี่ยยังพบว่าสารให้ความหวานสังเคราะห์บางชนิด เช่นแอสปาร์แตม ซูคราโลส หรืออะเซซัลแฟมโพแทสเซียมเนี่ยอาจส่งผลต่อสมองในระยะยาวได้ แล้วก็ยังไปกระทบกับกลไกการทำงานรับรู้ความอิ่มของสมองด้วย นอกจากเรื่องของการส่งผลเสียต่อหัวใจแล้วเนี่ยยังทำให้รู้สึกหิวบ่อยขึ้น กระตุ้นความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นด้วย จึงทำให้คนที่พยายามลดน้ำตาลเพื่อลดน้ำหนัก โดยการหันมากินน้ำตาลเทียมแทนเนี่ยอาจล้มเหลวไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นเราควรจะงดการดื่มน้ำอัดลมไม่ดื่มบ่อยๆ หรือดื่มในปริมาณที่มากเกินไปเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็หัวใจที่แข็งแรงด้วยครับ